นี่อุ้ย อ๋อหนึ่งอุ้ยมีสองมีสองเลยเนาะ อีกเดียวอีกเดียว นอกันยาวๆเนาะ ฮัลโหล สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาพบกันอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้โอ้เอกะออกมาแต่เบิงดินเนาะแล้วก็ พากันมาหาหน่อไม้แคมทางพี่น้องหาหน่อไม้กับแม่ย่าเมื่อแกงเนาะตั้งแต่มายังบ่ทันได้กินแกงหน่อไม้ยักเทื่อกันเลย อยาก <laughs> มาว่าบ่กินแกงหน่อไม้บ่ได้เด้พี่น้องนี่ตอนนี้ก็ได้แล้วแม่เห็นอีกเด้เด้แม่ <laughs> มีมีดอันเดียวเนาะพี่น้องเด้แม่แม่ทางไหนน่ะยอนหนึ่ง นี่เห็นเดียวทางไหนฮะ เห็นหยอนหนึ่ง แคมทาง ให้แม่ย่าไปค้นหมุนเด้โอเอถามไปเบิ่งเนาะไปบอกคนถือมีด <laughs> เห็นยัง นี่จะสิพาไปเบิ่งแม่ย่าหักหน่อไม้ เป็นหน่อนางดินงามๆเลยเมื่อกี้ นี่ พาพี่น้องเบิ่งเห็นยัง
อืมได้เลยฮักอะไร
เอาเอาแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปะ ยัง จะบอกให้ไปค้นหาบ่ เอาระวังล้มระวังล้มเออเออ ฮะ ก็หน่อไม้เลยเบิ่งแม่ได้จังหนอแล้ว <laughs> ถ้าก็ได้สองหนอ ไป ให้ย่าข่อย มาแล้วเพิ่นว่าบ่เสียเถียยาหน้าก็พูดนะแล้วว่าหั่นเนาะ ไป เลาะ เลาะทาง อันนี้ก็ทาง ไปโคกตะกี้ แม่จะขาวแล้วบ่แท้เนี่ย อันนี้ก็ก้อนน้ำไม้ลายพี่น้อง <laughs> ยามนี้แล้วนะฝนบ่คอยตกละ มันก็เริ่มจาก เบิดแล้วเนาะ แต่ว่าหาพอได้แกง ได้แกงอยู่หรอกเนาะ นี่ <laughs> เอาบ่มึงจะวินหาหน่อไม้เนาะวันนี้เนาะ หาแถวแถวแคมทางเลยพี่น้องเพราะว่า บ่มีบอนอันนี้เนาะจอดรถไว้แคมทางพี่น้อง สิหาเลาะตามแคมทางนี่แหล้วเนาะบ่กะเขาไปเลิกกันนะ อย่าดอกมาบ่เห็นรถ <laughs> ออกมาบ่เห็นรถปฏิหายได้ค่ะ พี่ใส่เนาะผมพาพี่น้องหมุนป่าเด้อบัดนี้หัวยุ่งหัวยองเนาะ
โอ้
ฮะ
เขาก็เลยมาหาเลย
ไม่มีเหรอคะ อุ้ย เบิ่งส่งคือสิมีเนาะ บ่มีซ้ำ เอา ไปสั่น รอหาบอลใหม่ หาเจอแคมทาง เอ๊ะแม่มันมีหัวเข้าใจน้องเข้าใจหัวอันนี้เนาะ มีบ่นอก่อนนี่เออ มันคืออืดแท้ มีแต่อันน้อยๆแม่อันน้อยๆเป็นเจ้าว่าแสบเป็นจังแหนงมัน เด้เนี่ย นี่ อ้าว อายโย มันก็นอบ่ใหญ่และแม่มันบ่ใหญ่เนาะ แม่น้อยแม่ก็น้อยแม่ใหญ่แม่ก็ใหญ่ นี่ใช่ละบัดนี้ คุณได้พี่น้อง อืม มีแต่ใหญ่แมงมุม บ่มี บ่มีฉ่ำ เห็นแต่ห้อยเข้าใจหักแล้วมันเป็นแหนงขึ้นมาเนาะ สิไปทางใดล่ะบัดนี้ ตึง มาเบิ่งฮะไปเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ โอ้ยเข้าป่าเลยมื้อนี้ นี่ อะจึ๊กอะจึ๊ก หาหน่อไม้มาแกงก่อนเนาะ แห้งแล้งแห้งลีเพราะว่าบ่ฝนบ่ได้ตกสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ก่อนโอเอสิมาน่ะฝนตกเนาะ แต่ว่ามื้อโอเอมาฝนบ่ตก เป็นบวกอยู่เด้ <laughs> เอารถผู้ใดมามัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ใดมา ไม่รู้ ไม่รู้เห็นบ่เห็นบ่คักเลย บ่อยากอันนั้นเนาะแต่ว่ามือที่โอเอมาน่ะน้ำท่วมทางพี่น้องเอ้ยตะยาน อ้าวบ่ทันเห็นเออ น้ำท่วมทางแถวอันนั้นเนาะแถวโคราชที่เขาขอนแก่นน่ะพี่น้องน้ำท่วมทางปุ้ยฝนแห้งจนบ่เห็นที่เห็นแดดเทิงฝนเทิงฟ้าแตกหึมหึมอยู่มือโอเอมาเนาะ มาหอดบ้านแดดเปียงๆ <laughs> ฝนบ่ตกก็ดีคือกันฝนบ่ตกเฮาจังได้ไปนั่นไปนี่สะดวกสบายเนาะถ้าฝนตกก็ไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่สายแลจะมาอืดแท้พี่น้อง <laughs> เอาพาพี่น้องมาหมุนปลาคักๆมันนี่ เฮ็ดปวกก็บ่ออกนี่เนาะหมูใหญ่ๆเออ บ่มีซ้ำ แคมทาง ค่อยค่อยก็หาอันนี้เนาะ มันหาสบาย ผู้อันนี้เขาหน้าโคกเขาจะพี่น้อง เขาประมาณนี้ รถไฟอีกวันนี้ รถผู้ใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาจอบช่องเขาเจ้าน้ำกันเนาะ ไปเช่ยกกลับไปหน้าเลยเนาะเขาในเมืองกับโบแมนแล้วพี่น้องฮะแม่ฮะสิได้แกล้งอยู่บ่ฮะสิได้แกล้งอยู่บ่แม่เฮ้อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งนี่จักหน่อยก่อนจังออก <laughs> ผมมีอีหลีพี่น้องอึดลีเด้พี่น้องเห็นแล้ว นี่วิอ๋อหนึ่งอุ้ยมีสองมีสองพี่น้องนี่อุ้ยยะสองเนาะสองหนอแล้วคือแถบอันนี้มีอีกไหมนี่นี่เบิ่งแต่ตัวนี้คือสันแหละสันโพดพี่น้องสันโพดแกงบะแสบแล้วไปทางใดแบบนี้เออเสร็จแล้วบ้านมันจะมีช่องนอท่านี้บ่อืมนี่อีกแล้วอีกแล้วนอกันยาวๆเนาะเบิ่งทงเอามาใส่หน่อไม้นะพี่น้องบอกง่ายๆใส่ล่ะนี่เจออีกแล้วโอ้ยแต่มันนอต่ำๆพี่น้องเนี่ยคือสีหกหกออกก่อน <laughs> หกบ่หมุนเด้
คันซั้นก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอ๋เอ๋สิพาพี่น้องออกไปเบิ่งโตงัวเนาะว่าสิเป็นจั่งใดสิงามอยู่บ่งามเจ้าของบ่เนาะ <laughs> คันซั้นตอนนี้ก็สิเมือเรือนหาแกงหน่อไม้กินข้าวก่อนกับเจวินเนาะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า